สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงชินมนัส เลขวัต ผู้เชี่ยวชาญทางด้านโรคผิวหนังจากสมาคมแพทย์ผิวหนังแห่งประเทศไทยค่ะ วันนี้จะมาให้ความรู้แก่ท่านผู้ฟังทางด้านเรื่องของการรับประทานอาหารอย่างไรที่จะทำให้เส้นผมมีสุขภาพดีนะคะ ในปัจจุบันนี้ ผู้ป่วยหรือว่าทุกท่านที่อาจจะมีปัญหาเรื่องของผมบางหรือว่าผมหลุดร่วงง่ายใช่ไหมคะ จริงๆแล้วสาเหตุของผมร่วงหรือผมบางเนี่ยมีหลายสาเหตุนะคะ เช่นในกรณีที่เส้นผมอาจจะขาดง่าย หรือในกรณีบางครั้งที่ผมอาจจะมีความบางมากขึ้น หรือมีการหลุดร่วงมากขึ้นนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยคือการรักษาจะขึ้นอยู่กับลักษณะของผมร่วงที่เป็นในแต่ละรายนะคะแต่หมออยากจะเล่าให้ฟังง่ายๆนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นผมร่วงหรือผมบางหรือผมขาดง่ายแบบไหนเนี่ยรับประทานอาหารอย่างไรถึงจะช่วยทำให้ภาวะนั้นดีขึ้นนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้รวมว่าการรักษาในแต่ละโรคเป็นอย่างไร เพราะว่าจะขึ้นอยู่กับแต่ละโรคนะคะ ในการที่รับประทานอาหารที่จะทำให้เส้นผมเนี่ยมีสุขภาพดีนะคะ ก็คือหนึ่งจะต้องรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ เพราะว่าคือในเรื่องของเส้นผมเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นเคราตินที่มีการสร้างจากส่วนรากมาจนถึงส่วนปลาย แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยอาหารจะมีความสำคัญมากที่จะทำให้ผมเนี่ยแข็งแรงและมีสุขภาพดีค่ะ ดังนั้นเนี่ยการที่รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่คือครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นโปรตีนคาร์โบไฮเดรตหรือในส่วนเรื่องของวิตามินเกลือแร่นะคะจะมีความสำคัญมากค่ะ อันถัดมาที่อยากจะบอกว่าเอ๊ะแล้วอาหารอะไรที่จะเน้นทำให้เรื่องของผมเนี่ยช่วยทำให้ มีความแข็งแรงและมีสุขภาพดี ก็คืออาหารที่มีลักษณะที่เอ่อเป็นมีเหล็กนะคะแล้วก็มีวิตามินดีที่สูงนะคะ ทุกท่านเชื่อไหมคะว่าในคนไทยอะนะคะส่วนใหญ่ที่จะมีภาวะการขาดสารอาหารบางอย่างที่จะมีผลเกี่ยวกับทางด้านผมนะคะที่พบบ่อยมากจริงๆนะคะก็คือภาวะที่มีการขาดเหล็กแล้วก็วิตามินดี ซึ่งอาหารที่มีเหล็กเช่นสัตว์เนื้อแดง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเนื้อหมูเนื้อวัวนะคะที่จะมีผลที่ทำให้เรื่องของเอ่อเหล็กเนี่ยเพียงพอแล้วถึงจะทำให้ผมเนี่ยไม่หลุดร่วงง่ายแล้วก็แข็งแรงค่ะ อันที่สองที่อยากจะเน้นก็คือในท่านที่เป็นผู้หญิงนะคะคืออาจจะมีประจำเดือนจะทำให้มีภาวะขาดเหล็กง่ายดังนั้นอาหารที่อุดมด้วยเหล็กนะคะก็จะทำให้เรื่องของเส้นผมเนี่ยแข็งแรงและไม่หลุดร่วงง่ายค่ะ อันที่สามนะคะคืออาหารที่มีความสำคัญคืออาหารที่มีวิตามินดีค่ะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยวิตามินดีเนี่ยเราจะได้จากเรื่องของแสงแดดแล้วก็อาหารค่ะ อาหารที่มีวิตามินดีมีอะไรบ้างนะคะ เช่นอาหารคือเรื่องของไข่ เรื่องของนมนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่มีจากที่ทำจากนม เช่นโยเกิร์ตนะคะ นอกเหนือจากนั้นก็คือจะมีเรื่องของปลานะคะ เช่นปลาแซลมอน ปลาซาดีน ปลาทูน่านะคะ แต่บางท่านบอกว่า เอ๊ะ แล้วอย่างอื่นมีอีกไหมนะคะ เช่นพวกพืชนะคะ ก็จะมีเช่นเรื่องของเห็ด แล้วก็พวกธัญพืชต่างๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยล้วนแล้วแต่ทำให้มีภาวะเรื่องของวิตามินดีเนี่ยที่จะดีขึ้นนะคะ เรื่องของวิตามินดีเนี่ยก็จะทำให้เรื่องของผมเนี่ยมีความแข็งแรงแล้วก็ไม่หลุดร่วงง่ายค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ อาหารที่จะทำให้เส้นผมแข็งแรงและมีสุขภาพดีและไม่หลุดร่วงง่ายนะคะ คือจะประกอบไปด้วยอาหารที่หนึ่งครบห้าหมู่นะคะ อันที่สองอาหารที่มีเหล็กโดยเฉพาะผู้หญิงที่มีประจำเดือนค่ะ อันที่สามเลยคืออาหารที่มีวิตามินดี โดยเฉพาะท่านที่ไม่ได้ออกแดด หรือว่าไม่ค่อยเอ่อทานเรื่องของไข่นม เอ่อเรื่องของเห็ด หรือในกรณีที่เป็นผลิตภัณฑ์จากนมที่เพียงพอนะคะ ควรจะต้องระมัดระวังที่ทานอาหารเอ่ออย่างอื่นที่มีวิตามินดีให้เพียงพอนะคะ แล้วก็ท่านที่รับประทานอาหารที่จำเพาะเช่นคีโตนะคะ บางครั้งก็อาจจะทำให้มีภาวะผมหลุดร่วงง่าย ดังนั้นคือโดยสรุปแล้วจะต้องทานอาหารที่เพียงพอถึงจะทำให้เส้นผมสวยและมีสุขภาพดีค่ะ